นั่นนะ
ไม่เห็นเจ็ตเหรอน้องในแบบ
Bomb grenade out.
จะเข้าไหม
Uh,
ฮะ
ปืนละ ไอ้เหี้ยไปยิงเทเลสโมโคตรเหี้ยเลย
น่ากลัว
ไอ้เหี้ย
ทำทรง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 ไปบี
There.
เล็งให้หน่อย กลับกูกลับกูกลับกูกลับ
ใครมาเล่นมีด
Placing alarm bot.
ไปเลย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 
แต่แล้วพี่
Cutting their vision.
Enemy spotted.
ขวาขวาไป
A.
Too
ข้างบน
ปิดประตูหน่อยปิดประตูหน่อย
Reloading.
ข้างบนข้างบนข้างบน
วาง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 
ประตูตัวประตูตัวประตูอย่างต่ำตัว น็อตน็อต
คนละตัวนะมีอีกตัว
โอ้ยโอ้ย
Variable removed.
ดูดูข้างบนนี้ดูข้างบนนี้
ข้างบนสองข้างบนสอง คิดว่านะ ประตูตัว ไอ้ต้นไม้ต้นไม้ตัวแล้วข้างบนหนึ่ง
Last player standing. One enemy remaining.
Got one. Ugh. Blood.
โอ้ย
เซฟเซฟ
ไม่ใช้กระสุนใส่ด้วยไอ้เหี้ย
เล่นทำไม กระสุนไปหมดพอดี
Still in sight.
ก็จับดักยังไง
ไม่รู้
ใจไม่ได้เคลียร์นะเพื่อน
โอ้มันวางกับดักไว้ด้านล่าง
เฮียมันวางทำไมวะกับดัก
อุ้ยในใจเหี้ยสะดุ้งเลย
นี่ไงวะ
Enemy spotted. Placing swarm grenade.
เอามัน
Swarm grenade out.
ขวาขวา
Yikes.
เออมามาเก็ตตัว
Spikes down.
ต้องเปิดชุดอ่ะ
ไม่ชิว
Reloading.
ๆกูสะดุ้ง เลย
Placing swarm grenade.
กำดักกำดักแตกกันนะข้างหลังอะแฟงหลัง
Alarm bot here.
พี่ดาเก็บหรือเปล่า สองตัวสองตัวไม่มีชั้น
One enemy remaining.
Sage kill.
ซ้ายซ้ายโล
ปืนหลักมันก็มีไม่ใช่ว่าดา
ไอ้เหี้ยมันมาตรงไหนวะ
เดียวเหรอปืนกูไม่ชอบคือมันนี่เลย
They should probably
แฟดในใจให้
initiated.
Cutting their vision. Cutting their vision.
Get out of my way!
เข้าไปได้แค่ไหนแค่ในไฟน่ะ
ในไฟยังไม่เคลียร์ ตายแล้วในไฟตายแล้วแฟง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 
Turret destroyed. Area's clear.
ซีทีเต็ม
Pathetic. My ult ready.
Reloading.
อุ้ย
One enemy remaining.
อีกตัว โอ้ย
รอเตกนะ
Placing swarm grenade.
มาสโมกอยู่ปะ
Finished.
เจ๊ ปลาเหี้ยอะไรครับ
สโลว์เรื่อยๆนะ ตามอยู่วะตามอยู่วะ ตามนะตามนะตามนะ
ดันไปหนึ่งไปหนึ่งวันไปหนึ่ง
เตียนตีแล้ว วางนะดูนะ
เจ็ตเจ็ตอยู่
บนโผล่ข้างบนโผล่ฮัลโหลฮัลโหล
Down.
ตายแล้ว
Placing swarm grenade.
ปิดตัวทีปิดตัวที
อยู่นี่ตัวหนึ่งเอที
One enemy remaining.
ข้างบนข้างบนข้างบนเอ
เออ
ไว้
Like I was the smart
พี่พีกูกระเด็นเลย พี่มาแล้ว
มีตัวหนึ่งมีตัว รอรอ
Initiated.
T_wan T
รอตีรอตีรอตี เสียงอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Blocking sight.
Still in sight.
โอ้ยมิดมิดสองตัว
โอ้โหสัตว์เอ้ย
ที่โดนสโมกอ่ะ
มิดแล้วก็ตรงเนี้ยสองสามตัว ต้องปาดต้องปาดแล้วก็บัฟ
Your fun. My turn.
เจ็บ
ตาย
ซ้ายตัวนึง
One enemy remaining.
เอาข้างหลังข้างหลัง
ขวาขวา
เข้าในไซด์แล้วในไซด์แล้วพี่ในไซด์
อยู่ไกลได้อยู่ไกลได้อยู่เคเจ
ข้างบนข้างบน
เคเจเอาให้คม คมทีอวยคมอวยคม
อะไรวะ ทำไมยิงไม่ได้ไม่โดนเหรอ
โดนโดนสวิงไอ้เหี้ยโดนสวิง โดนสวิง
วายแม่งไอ้พวกแรงเต่าๆต้องตัวอย่างงี้
ด้ามึง มึงไม่ใช่สูตรเหรอวะเฮีย
โอ้โหหัวเลย
ไอ้พี่
ไปให้
แล้ว
ไอวิทย์
สาม
ไปได้ไป
ไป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 
เฮ้ยโต๊ะตาบอด ติดแล้ววะ
มาแล้ว ปิดประตูให้หน่อย
อย่าลืมวางไฟนะ
มีตัวเห็นกูแล้วมีตัวเห็นกูแล้ว ประตูพังเหรอ
อยู่อยู่รับเตอร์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 แล้วก็ข้างล่างตรงเนี้ย
ก็มาเลยข้างนอกนะ
ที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 
โอ้โหคม
เล่นรอยใส่ได้เดี๋ยวกูดักให้ตรงนั้น
โอ้ต้นไม้สามตัวสามตัวต้นไม้สามตัวต้นไม้สามตัว พี่ต้นไม้สามตัว
โอ้โห
โอ้ยเฮียตัวตลัง
กูโดนไม่เดียว
สวยสวยตัว
Last player standing.
ข้างบนข้างบนอยู่ข้างบน
ไม่ทัน
Swarm, swarm grenade out.
ไม่ทัน
เชีย เฮ้ย
ใคร
มาดิมาดิ
โอ้ย
นี่ไง
นี่ไง
อายุ
เจ็ดดบเลย
Cutting their vision. Still in sight.
เฮ้ย
ข้างบน
One enemy remaining.
ก็เล่นเก เฮียสว่า
อยู่ไหน
อยู่นั่นแหละ
Flawless.
สวย
ใคร
ไอ้สัตว์กูยิงใครไม่ให้ตายเลยอ่ะ
Pathetic.
เฮ้ยสวย
ทักทีมันสโมกมีจากโคบอะ
Kill my ally.
จุบมิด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 
Down. Placing alarm.
ทว่าอยู่ข้างบนทว่าอยู่ข้างบน
Placing swarm grenade.
tower tower เอ้ย rafter rafter เยอะ rafter เยอะเล็งไว้เลยเล็งไว้เลย
Run! Cutting their vision.
โอ้
เฮ้ยกูโดนไล่โคบไอ้เหี้ยโคบตรงประตูไอ้สัตว์นอนนอนหลังนอนหลัง
One enemy remaining.
อีกตัวอีกตัวตัวหลังซ้ายหลังซ้ายโดดมาแล้วโดดมาข้างล่างแล้ว
Last player standing.
อุ้ยเหี้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเวลาไม่ทันเวลาไม่ทันกูโดนโคบตรงประตูไอ้เหี้ย
กดทีทีดิเหี้ย
ยังไม่มียังไม่มี
เอ้ยเอ้ย mid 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 A ไปล้างเลย A ไปล้างเลย
ตรงไหนตรงไหน A ใช่ไหมหรือว่า
A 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 ไปล้าง A ไปล้าง A ไปล้าง
A A A
Duck.
เช็คเข้ามาแล้วเช็คเข้ามาแล้ว
เอเจโลเอเจโล
One enemy
ด้านหลังด้านหลัง
ข้างหลังด้านหลัง
Spike down A.
ยิงไม่โดนเลย
Player standing.
You were pitiful.
ดูเราข้างบนอยู่ให้กูว่า
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ล็อกอยู่ใช่ไหม
มีเจ็ดตัว
กูไม่ไม่ได้ล็อกนะกลับมาล็อกกูกลับมาล็อกแล้วแดงไป
เจ็ดแปดจนกระสุนจะหมดแล้ว
ล็อกอยู่นะ
ล็อกอยู่วิธีมีตัววิธีตัว
สองตัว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 อยู่หน้าเอหน้าเอโดดเจ็ดตัว
ไปเลยนะไปเลยไปเลย
วิ่งยาววิ่งยาว เนี่ย
thirty seconds left.
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วกลับกลับมาเลยกลับมาเลยกลับมาเลยมันอยู่นี่มาแล้ว
อยู่นี่หมด
Right there.
มี Sheriff Vandal อยู่ข้างบน
Reloading.
กระสุนจะหมดแล้วโยนไปให้ที
ไม่ต้องเข้าซ้าย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวต้อง เข้า
Ten seconds left. One enemy remaining.
ร้อยหนึ่ง เฮ้ย
Kill everyone, and our job gets a whole lot easier.
แม่งโดนแม่ง โดนลุมขนาดนั้นไอ้เหี้ย
เฮีย
ไม่ได้ดูมิดอะตอนนั้น
เป็นไง
ทำไมไม่ได้ลูกหนึ่ง
สแกนไปไหนวะน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยิงโอ้โหสัตว์ โลมากโลมากโลมากเจ็ดโลมากเจ็ดเจ็ดร้อย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าไปตัว
ยี่สิบอะ สวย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 วาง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 ตัวหนึ่งวางตัวหนึ่งวางตัวหนึ่ง
แพ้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 บีแพ้บีแพ้บีแพ้บี
แพ้ตัวหนึ่งข้างในท้าย
Spike planted. One enemy remaining.
อ๋อฮะ
ล่าสุดอยู่เอน่าจะอยู่แถวมิดเนี่ย
ฮะ เหี้ยอะไรวะ
<laughs> เออ
เหี้ยอะไรวะ
เอ้ยเพราะว่าอยู่นี่ไอ้เหี้ยเพราะว่าอยู่กู
เรามัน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 
จับเลยเพื่อนจับเลย นัดนัด เหี้ยนัดยิงไม่โดนเป็นแรกเหี้ยเพื่อนตายเลยสัส
ขอโทษขอโทษพี่
Match point.
เม็ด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 
มิจฉาชีพ เข้าโน่นมั้งนะ
ฮะ ยังไม่เห็นตัวเลยสัตว์มันเห็นปลายปืนกูเหรอวะ
ยังไม่เข้าอีกหรอ
ข่วยเอ้ยเอา
ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน
สโมกสี่วิ จะเข้าว่ากูมีบายนะบายทั้งซอย
รอได้น็อต ไดยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
Thirty seconds left.
เข้าชัวร์ตรงเนี้ย
You will not kill my allies!
ไม่ว่ะ ถอยว่ะถอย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 วอชุบถอยเลย น่าจะมิดมั้งดูทรงละ
สโมกสโมกมีสโมกมีสโมกอีกแล้วมองไม่เห็น ระวังนะดา
วิ่งเข้าเอวิ่งเข้าเอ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 
มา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 เข้าทีมาเข้าทีแล้วเข้าทีแล้ว ปล่อยทีนะปล่อยทีลองทีนะ
เวลาเวลาไม่พอเวลาพอชนะละ
เอออะไรวะ
เอ้าชนะแล้วหมด แล้วเหรอ
Defenders win.
หมดละ
มันไม่เข้า